เดี๋ยวนี้ คนเป็นเจ้าหนี้อ่ะแม่งต้องเกรงใจลูกหนี้แล้วเหรอวะ แม่งมีเรื่องจริงเรื่องนึงเลยนะเว้ยน้องที่พี่รู้จักเนี่ยนะ ให้น้องที่เคารพรักของมันเลยนะแบบรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะให้ยืมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้มันอ่ะรู้สึกว่าไม่อยากไปทำงานเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะสมมุติว่าไอ้คนเนี้ยบอกว่าจะคืนมาวันที่สิบห้าพอวันที่สิบห้ามันเดินไปถามแล้วว่าเอ้ยวันที่สิบห้าละเออจ่ายหนี้ได้ยังอะไรเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกหนี้ของมันเว้ยบอกว่าอะไรรู้ป่ะพี่ไม่ต้องมาทวงได้ไหมอ่ะถ้ามีอ่ะเดี๋ยวคืนพี่เอง พี่มาทวงแบบเนี้ยโอ้โหแย่เนี่ยเอ้า ในวันที่มึงเดือดร้อนเนี่ยมึงเข้าไปหาเขาเขาให้เงินมึงเลยภายในแบบสามสิบวินาทีด้วยซ้ำอ่ะนึกออกว่าไม่ถึงหนึ่งนาทีเขาโอนตึ้มให้มึงเลยอ่ะแต่ในวันที่มึงต้องคืนเงินเขาอ่ะในวันที่มึงต้องรักษาสัจจะรักษาเครดิตของตัวเองอ่ะ ทำไมมึงไม่ทำแล้วการที่มึงเป็นแบบนี้ถามจริงชีวิตมึงเจริญเหรอชีวิตมึงแบบดีขึ้นไหมอ่ะแม่งไม่ดีขึ้นเลยนึกออกว่าเออเพราะงั้นวันเนี้ยใครเป็นลูกหนี้ที่น่ารักโอ้โหอยากจะขอบคุณยกมือไหว้นะเชื่อไหมพี่อ่ะเวลาที่ใครมาขอยืมเงินนะพี่ไม่ให้ยืมนะเว้ยบอกไปคำง่ายๆเลยคือไม่สะดวกเพราะรู้แล้วว่าเงินเนี่ยนอกจากจะเสียเงินแล้วเนี่ยกูเสียมิตรภาพด้วยนึกออกป่ะเพราะงั้นวันนี้นะใครเป็นเจ้าหนี้แล้วต้องมารู้สึกผิดกับการทวงหนี้แล้วสุดท้ายแล้วเรื่องราวเนี่ยจบยังไงลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบฝึกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ